สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Game Cry of Fear ใน Custom Campaign นะครับ Out of It Demo อีกแล้วนะ Demo อีกแล้วนะครับ คราวก่อน Demo ก็สั้นเหลือเกินนะครับ คือแทบไม่รู้เลย ก่อนที่จะเล่น Shadow Enable Out of It เดี๋ยวนะ Shadow Enable เหมือนเขาให้ตั้งค่านะครับ อ๋อ เปิด Water Shadow เอ้ย Shadow โอเคโอเคโอเค เปิดแล้ว ต้องว่ายน้ำแน่เลย มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับน้ำอะ เพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ทุกอย่างมันผิดปกติ มันเปลี่ยนไป ฉันทำตามที่ฉันอยากทำตลอดเวลาเลย แต่ครั้งนี้ฉันต้องชำระล้างให้สิ้นซาก ฉันไม่น่าจะเชื่อผู้ชายคนนั้นเลย เฮ้ย ตอนเช้าอ่ะ โอ้โห นานๆทีเห็นนะเนี่ย Out of it Demo สองเดือนก่อนหน้านี้ อุ้ย Chapter หนึ่ง A Bad Trip ทริปที่แย่ที่สุดเลยว่าไป สูบบุหรี่เป็นพิษเป็นภัยต่อสุขภาพและคนรอบข้างนะครับ ไซมอน อันนี้เป็น custom campaign เฉยๆนะครับ Sober ฉันต้องสั่งเมาก่อนที่จะไปถึงบ้าน อยู่ไหนเนี่ย มืดแล้วนะ โอเค เป็นคำเดิมนะว่าแต่ทำไมมันมีโซฟาอยู่ตรงนี้ ไอ้ยะ ไม่เคยเห็น เอาเข้าห้องนี้ได้เฉย มีแค่โทรศัพท์นะครับ โห มีบางอย่างบล็อกไว้อีกทางหนึ่งนะครับ ทางนี้มันล็อก ประตูนี้ปิดตาย ประตูนี้ล็อก โอเค มีฟ้าผ่านะครับ โอเค เออ มันดูมีสีสันนะครับ ไปไม่ได้ โอเค ต้องเช็คทุกอย่างครับ อันนี้อะไรเนี่ย อาหาร เอ็ม ไอ อี ป่ะ อืม There's no way to unlock the door from this side โอเค ไม่มีทางปลดล็อกประตูได้จากฝั่งนี้นะครับ อืม ทางนี้น่าเป็นทางไปต่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมคิดว่ามันเป็นทางไปต่อ ผมจะต้องไปอีกทางหนึ่งนะ นี่อะไรเนี่ย ก้อนอิฐพังลงมา ตรงนี้ก็มีแต่รั้วไม่มีอะไรนะ โอเค มีแต่มือถือเปิดปิดไฟได้ก็คงไม่ทำอะไรหรอกมั้ง ไอ้ก้อนนี่มันเลือดปะเนี่ย นี่นี่นี่โฆษณา Some someone fuck this door ครับ บางคนทำประตูนี้พังเหรอ ดูถ้าแปลผิดแปลถูกไงต้องขออภัยด้วยนะครับ อ้าว โอ้ my god เดี๋ยวนะ เอ้า อืม โอเค ตรงนี้เข้าไม่ได้ ไม่โหลดฉากแต่ละทีมันดู delay เลยวะ <laughs> มันดู มันดู delay แปลกๆ เฮ้ยมันเป็น demo มันก็น่าจะสั้นนะครับ ถ้าเรารีบไปนะ อะไรเนี่ย The Blessed Smoke อืม The Blessed Smoke อะไรล่ะบ้าเหรอ อันนั้น stair ครับ บันได ทางขึ้นบันได เอ้า ไปได้ด้วย ว่าแล้วเชียว <gasps> ออก เอาทางนี้ก็ไปได้ว่ะชิบหายไปได้สองทางเพื่ออะไรเนี่ย Oh my god ประตูนี้ล็อก The door won't move and I can some can hear something โอ้ ได้ยินอะไรบางอย่างอยู่ฝั่งนี้ด้วย เจ๋งไปเลย เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรให้เก็บใช่ไหม โอเค ไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวคนตายครับตรงนี้ มีค้อนถือไปด้วย น่าเป็นในพวกนั้นแหละ ต้องมีอะไรแล้วฮะ อ้าว ตัวจำมัน เก็บมีดไปแล้ว มีอะไรไหม Inventory door door handle lock ขากลับต้องโดนอ่ะ ขากลับต้องโดนแน่ๆศพหาย ดัก ไม่ดักฮะ พังประตูก็ได้ อยู่ข้างนอกก็ได้อ่ะ จะหายไปไหนวะ อยู่ห้องนี้ชัวร์ ไขปุ๊บต้องมี เดาหมดทุกอย่างอะตอนเนี้ย เปิดไปก็ต้องมีอะเอา พี่จะหายไปเฉยๆอย่างนั้นเหรอ ฟ้าผ่าก็ไม่ช่วยอะไรอะ โอเค อ้าว ทางขวาเข้าได้ โหลดด้วย นั่นไงกูว่าแล้วโหลดนานอย่างนี้เกม crash อีกแล้ว ตายสิ What อ้าวมีเฉย โอ้โถเอ้ย นี่ให้เกม crash เพื่อไปโหลดมันออกมาปะเนี่ย เออฉันจะสงสัยแล้วนะ ดีนะผมถ่ายแบบโหมดหน้าจอน่ะถ้าถ่ายโหมดเกมคงไม่เหลือฮะ โอเค มันคัดกลา the basement door รู้สึกดีที่ประตูอะไรประตูลงไปชั้นใต้ดินมาล็อก ไหนดูสิ อุ๊ยอุ๊ย โอ้แทงทั้งสามทีหยามกันมาก อยู่ดีก็โผล่มา ไม่ตกใจแต่หงุดหงิด หงุดหงิดตรงเกม crash นี่แหละไหนดูซิมันจะมีอะไรอีก เฮ้ยที่นี่มันเหมือนกับอพาร์ตเมนต์ฉันเลยอ่ะ โอเค บันทึกประสบการณ์ บันทึกไปเลย เฮ้ยมันเหมือนอพาร์ตเมนต์ฉันเลยอ่ะมันจะเหมือนเกินไปแล้วนะ นี่อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์เราป่ะเนี่ย โอเคมีจุด save เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันเปิดเอ้ยพังประตู ป๊อปแปะป๊อปแปะ ล็อก ตรงนี้เข้าได้เตรียมตัวครับมันจะอาจจะมี monster โทรศัพท์เฉย อะไรเนี่ยมาค้างให้ฟังทำไมเนี่ยฮะ ออก แล้วต้องมีอ้าว อ่ะมันต้องมีอ่ะมันต้องมีผม ค้างให้ฟังทำแมวอะไรฮะ ล็อก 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 ไม่ล็อก ไงละถ้าล็อกก็ไม่รู้จะไปไหนละไม่กอด ล็อก ล็อกอ๋อเฮ้ย โอ้ my god ตกเฉย ผมได้ มีด แล้วเขาทำอะไรโอ้ my god จะทำแบบนี้ มีมือ มีต้นไม้ นี่แน่ โอ้ my god เล่นเลยเนี่ยโอ้ยกูว่าแล้วโอ้ยสัตว์เอ้ย เอาเอา เฮ้ยป้าเปลี่ยนโมเดลเหรอ ป้าไปเปลี่ยนโมเดลตอนไหน อะไรเนี่ย ให้ภัยฉันทีให้ภัยฉันทีเต็มเต็มที่เลยนะมีปืนด้วย เฮ้ยมันแบบมันมันเป็นมันเป็นแบบโทนมืดอะนะ ก็โอ้ my god เยอะเหรอฮะเยอะเยอะเหรอ เรียกอะไรเนี่ยดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดมน กินกล้วยกับไข่มันสับสน ไอ้นี่คุ้นๆนะ แน่ <laughs> ตัวอะไรก็ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ คราบฝนนะครับ ก็บอกให้รู้ไว้นะครับ ว่าใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ไม่เคยเสียใจ ร้องเพลงเพลงนี้ อ้าวล็อก กระโดดเข้าสิครับ รออะไร ว่าสละไอ แทนด้วยหัวใจทางออกออกไม่ได้แน่เลย บ้านไหนไม่มีอะไรเลยเหรอ ทำ object มาเยอะขนาดนี้แต่ไม่มีอะไร เออเว้ยก็ดีดีเดี๋ยวล็อก ประตูหลังก็ล็อก ล็อกหมดแล้วตอนเนี้ย นี่ประตูสีขาวเข้าได้ Holy shit นี่แน่ Back door key แล้วให้เรากลับไปใช่ไหม นี่มันห้องแช่เย็น ต้องมีอ่ะ ต้อง เดาตลอดนะว่าต้องมี เฮ้ยเปื้อนเลือดเลย โอเค มาอยู่ไหนก็ไม่รู้ อ้าว save save นี่ อืม ตรงนี้อาจจะไปได้นะครับ ที่มันเป็นจุด save ให้ก็เพราะแบบนั้นแหละ แล้วตรงนี้มีอะไร อ๋อ โอเค ไม่มีอะไรครับ เออ ไป ไปต่อ กระสุนเหลือสองนัด อย่าคราสอีกนะ อันนั่นแน่หลบได้ หลบได้เฟ้ย เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งอ่าหลอกล่อครับ หลอก หลอกล่อให้มันปล่อยมาก่อนครับ เอาไม่ได้เหลือสองนัดเหรอ โอ้ยจำผิด ขอโทษเลยนะครับ ล็อก ล็อกก่อนล็อก ชุนเฉียวมาจากไหน ชุนเฉียวเกม Crash เนี่ย มันจะไม่น่ากลัวเพราะเกม Crash เนี่ย เอาล่ะครับ น่าจะมีทางเดียว Pool Lobby Door is locked แล้วเราต้องหากุญแจสินะ เข้าได้ไหม ล็อก อ้าว เข้าได้ฮะ ต้องเข้าได้อยู่แล้วเพราะมันทางกลับนี่แหละ นี่ magazine ไม่มีอะไร อืม แล้วมันไปไหนได้อีกอะ ตรงนั้นเหรอ มีทางเข้าไปไหม มีฮะ โอ้ย <laughs> รูปดวงตา โอ๊ย มาดิ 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 แลกกันไหมล่ะ แลกกันไหม ปืนก๊อกมา นี่ยิงไม่โดน แขน แขน เก็บฉีดยา ไปได้ไหมล็อก เฮ้ย นั่นมันกุญแจหรือเปล่า กุญแจแต่มีด อุ้ย ตกใจหมด เอ้า ได้ยิงโดนด้วยฮะ พูลล็อบบี้นี่ไง ใช่จริงด้วย ไป เราไปเปิด <laughs> ไปไปหาสระน้ำกันดีกว่า ส่วนตัวผมชอบปืนก๊อกมากกว่านะ อุ้ย แป๊บเดียวของมันจะเต็มแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไร ใช้ปืนนี้ให้มันหมดหมดไปเดี๋ยว อย่างน้อยก็ยังเป็น demo ที่มันยาวกว่า <laughs> ไอ้เมื่อกี้อะ Insulate อะไรนั่นแหละ โอเค คือผมเป็นคนที่ชอบสำรวจนะ ต้องขออภัยด้วยนะที่เล่นไม่เหมือนคนชาวบ้านครับ เออ โอ้ my god ลูกซอง อ่ะ เก็บมาก่อนแล้วกัน คือผมเดินออกมาแล้วพี่ อืม ผมเดินออกมาแล้ว มาสายนะเจ๊ ผมน่าจะเอาปืนนี้ยิง ก็ไม่มีอะไรนี่นะ สร้างมาไว้หลอกโดยเฉพาะ ล็อกฮะ อันนี้ก็ล็อกได้ยินเสียงผม ไม่ล็อกเฉย โอ้ไม่ก็มีคนผูกคอตายต่อหน้าต่อตา นี่อะไรเนี่ย กุญแจ เออ ของเต็ม ดีมากครับ ดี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  เอ้ย ก็ต้องทิ้งอยู่ดีอะ swimming swimming เออ swing swing เอา เข้าได้อีก อุ้ยอุ้ยยึกยักเลยอ่ะ ยึกยักมาเลย นี่แน่ เฮ้ย เอาแลกกัน แลกกันวืด แลกกันวืด Exit door is locked แต่เสียง แต่เสียง เสียงมันเหมือนแบบ unlock มากกว่า นาย นายเลือกเสียงผิดหรือเปล่า ก็ยังไปต่อได้ฮะ แล้วไอ้ swimming มันไปทางไหนเนี่ย มีอะไร มันติด เหมือนมีอะไรบางอย่างขยับอยู่ข้างใน นี่อะไร เซฟ งงมากๆฮะ ตอนนี้ต้องไปไหน เพราะว่าเราได้กุญแจอะไรเนี่ย A key of swimming swimming โอเค ตู้ล็อกเกอร์มีอะไรไหม The pool door is locked เอ้า unlock พอดีเลย สวย Oh my god what the f ตายไปหนึ่ง นี่เปลี่ยน texture ด้วยวะ เอ้ยเอ้ยใส่กางเกงว่ายน้ำเหรอพวกพวกนาย อ๋อพี่ว่ายน้ำอยู่นี่เองนะครับ โอเคแล้วดูเหมือนว่าจะไม่มีทางไปต่อด้วย คือยังไงอ่ะคือเราต้องลงไป เดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้มันต้องใช้ไฟช็อตไม่ใช่เหรอ บ้าอ่ะ อ๋อมันมีกุญแจอยู่ เฮ้ยอย่าวิ่งตามมาสิ เก็บ อย่านะพี่นะอย่านะอย่านะ อ้าว เหม็นขึ้นได้เหรอวะเดี๋ยวนะมันขึ้นทางไหน นี่ก็ตามมาจังเลย มันขึ้นยังไงเนี่ย โอ้ย ตายสิ วิ่งก็ไม่ได้ดำน้ำหนีก็ไม่ได้ เออขึ้นได้สักทีไม่ขึ้นบันไดฮะ ให้ขึ้นเอง เล็งห้องนี้ไปก่อนอะ ห้องห้องที่น่าสงสัย exit ทางนี้ไงเย่ออกแล้ว ออกไปเลย เยี่ยมมันมีการเปลี่ยน texture ด้วย ถ้ายังไม่จบผมจะนับว่าเป็น demo ที่ยาวมากเลยโอเค ยาวมาก พอใจยังอุ้ย เออวิถีกระสุน headshot อ้าวอ้าว what เออ อ๋อคือเขาอยากให้เรา reload ยังไง เยี่ยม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  ไปไม่ได้ฮะ อาจจะต้องมีอีกก็ได้นะ เตรียมตัวให้ดีครับ อุ้ยฟ้าผ่า ไม้ เก็บได้แล้วให้ไปไหนวะ เออ อ๋อนี่ไงนี่ไงใช่ไหม Common sense จัดจัด โอ้ยมันเป็นลิฟต์อะ ใช่ไหมเป็นลิฟต์โอเคต้องใช่แล้วล่ะ ไอ้ย่าเป็นลิฟต์ที่แบบ auto automatic ฮะ auto อะลิฟต์ auto เออ วัดลิฟต์ตก ตายสิ โอ้โหอย่างนี้อีกแล้วเหรอ โอ้ my god ยิ่งวิ่งยิ่งเห็นแต่ความมืดมัว อ้าวต้องมี jump scare แน่ๆเลย ทุกคนผมปิดตาอยู่นะผมขอยอมรับด้วยความสัตย์จริงแต่หูปิดปิดไม่ได้ไง ไม่รู้อ่ะมันอาจจะมี jump scare ก็ได้ผมต้องระแวงหมดทุกอย่างเลยอ่ะตอนเนี้ย ทำไมตอนนี้รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอา แต่ ไม่เชื่อเลยว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ นี่มันเรื่องจริงปะเนี่ย เดี๋ยวนะรีบตกมาที่ไหน บ้าเอ้ยฉันเสียของไปหมดเลย เหลือนิดเดียว อุ้ย เฮ้ย ไอตัวนี้เนี่ยมันมันเป็น Easter egg ในเนื้อเรื่องหลักนะครับ เฮ้ยเอาอีกแล้ว โอ้ my god ไม่มีมีดเจอเฮ้ยไม่มีปืน ล็อก มันต้องมีอีก มีอีกจริงด้วยอืมแตกไปซะ รู้แล้วมันให้เปิดชาร์จ <laughs> Water Shadow ไว้ทำไม อืมมันเหมือนจะมี machine อะไรอยู่นะ Solve all machine first I think it need power โอเคต้องการพลังงานนะครับ แล้วนี่มันอะไรเนี่ย ไฟ ไฟเหมือนจะตีได้เลย ล็อก ต้องการพลังงาน โอเคห้องนี้มันดูเหมือนเป็นห้องพลังงานที่สุดละ save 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 เก็บมาทำไมเนี่ย ผมรู้นะว่ามันจะมืดอ่ะผมก็เลยปรับความสว่างไว้สูงไง อืม โอเค shortcut กันก่อนเหมือนเดิม เข็มฉีดยา เอ็ม สิบหก เหรอ เดี๋ยวนะ มันมีปืน เอ็ม สิบหก ให้ผมเรียกเนี่ย เยี่ยมไฟกลับมาปกติแล้วแต่ข้างนอกอะไม่ปกติแน่ๆ อ้าวเลื่อยเก็บไม่ได้เหรอ โอ้แต่ว่าเป็นไอเทมที่เราไว้เก็บได้ เดี๋ยวนะเอ้ยตรงนี้ก็ดูปกตินะ อย่างน้อยมันก็ยังปกติกว่าตรงเนี้ย เดี๋ยวนะอันนี้เป็น enemy ป่ะเนี่ย What the fuck ทำไมมันแช่แข็ง แล้วอะไรมันเลื้อยอยู่ตรงนั้น โอ้โห What the fuck is this? อ๋อลูกเล่นเยอะจริงๆเลยนะเฮ้ยเกลียดพากลัว เขาเรียกปลากลัวหรือพากลัวผมไม่รู้ ขยับได้เฉย นี่แน่ อืมชักกระตุกชักกระตุก ปูน ชักกระตุกชัก กระตุก อย่านะอย่านะขอขอละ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 อ่าโอเค What the hell is this? นี่ต้องกระโดดหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้กระโดดไปก่อน Basement key กุญแจชั้นใต้ดิน แล้วก็ต้องกลับ โอเคกะกะโอ้ fuck โอ้ได้สักที เกลียดปลากลัว โอเคนี่จะคีย์ก็อ่ะเอาคีย์ไป ยังไม่จบ demo อีก ไม่ ทำไมผมคิดว่าตัวมันใหญ่มันใหญ่ขึ้นวะ นั่นแน่มีเสือ มียา อืมเปิดประตูไม่ได้ ล็อก อืมไม่ใช่ภาพลวงตากับ นี่อะไรอีกเนี่ย โอ้ไม่ก็ตอนเช้า เออในที่สุด มันก็ยังจะกลับออกไปดูภาพเดิมได้นะ เออ ออกกันเถอะ โอ้เพลงแบบนี้ไม่น่าจะมีตัวอะไรแล้วอ่ะ โอ้ในที่สุดทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เยี่ยมไปเลยอ่ะ อ้าว กดถูกรถอีก อย่างน้อยก็กลับบ้านได้เหรอ and sober sober แปลว่าอะไรผมจำไม่ได้ใส่กับการเมาส์อ่ะ I need to get revenge ฉันต้องไปล้างแค้นไอ้หมอนั่น What มาปงมาเปลี่ยนชุดอะไร ล้างแค้นใครวะ อ่ะ ไม่รู้อะเซฟไปก่อน You need to have chapter สอง โอเค ก็คือจบแล้วฮะ เอายังแต่งตัวได้อีก ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คือผมไม่รู้ว่ามันจะมี chapter สอง อยู่อยู่ส่วนไหนนะ แต่ว่ารู้แต่ว่าผมจะไม่ออกไปหาเองแล้วกันนะ ผมผมตั้งใจกะจะเล่นแค่ Custom Campaign แล้วก็ด่านด่าน Co-op นะครับ ให้จบแค่นั้นแหละ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมจะทำนะฮะ จะทำสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูอีกที ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับเกม Cry of Fear ใน Custom Campaign นี้นะครับ บ๊ายบายครับ